สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้มีหัวข้อเป็นอะไรที่ปลื้มมากๆ ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ กินกาแฟแล้วก็เก็บเงินได้นะคะ เพื่อที่จะไปใช้หนี้เขานะคะ เอาเงินเขามาลงทุนที่กับแบรนด์นี้ก่อนนะคะ ใจฟูมากนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะครบแล้วนะคะ เกือบแสน เกือบแสน เราไม่บอกยอดแต่เรารู้ว่า มันอัพขึ้นเกือบแสนนะคะ เยอะมาก เพราะว่าเอามาลงของร้อยๆ แล้วก็เติมของเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือ เราตุ้มเดียวเลย เราเอามาเกือบแสนเราตุ้มเดียว แต่ว่าที่ลงของเรื่อยๆเนี่ยคือกำไรทั้งนั้น กำไรล้วนๆ แล้วก็เนี่ยเก็บนะคะ แล้วก็ใช้เขาแล้วยังภายในเดือนนี้แหละนะคะ เก็บอีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวดู แล้วเรามาลุ้นกันว่าสิ้นเดือนนี้เราจะได้ไหมว่า เฮ้ย มันจะครบกับที่เราไหม คือตอนนี้เราก็เก็บมานะคะ เกือบครบแล้ว ขาดอีกนิดหน่อย ขาดอีกนิดหน่อย ลืมกาแฟอะ กาแฟอยู่ไหน กีตาร์เอ้ย หยิบกาแฟให้แม่หน่อยสิลูก แม่กาแฟหมดแม่ลืม กีตาร์ครับ หยิบกาแฟที่หิ้งพระให้แม่หน่อย นะคะ ที่หิ้งพระ เพราะว่าเอากาแฟไปเล่นสายมูมา แล้วก็มันอยู่ในรถลูก ไม่อยากให้ลูกเดินไปที่รถนะคะ กินกาแฟยังไงให้ได้เงินแสน <laughs> เกือบแสน กินกับขอบพระคุณยิ่ง กินปะ กินปะ กินกาแฟปะ กินปะ ถ้ากินเป็น เอามา ไม่กินใช่ไหม ไม่กิน ลูกไม่กินทุกคน ลูกไม่กินไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่กินคนเดียวนะคะ แม่กินโชว์ ทีนี้กินโชว์กาแฟนะคะ กินโชว์กาแฟ ทำไมถึงต้องกินกาแฟโชว์ในทุกๆวัน เพราะว่าเป็นกาแฟที่ปุ้ยเลือก แล้วก็นำเสนอเป็นกาแฟที่ดีมากๆนะคะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำมัน เอ้ย ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาล แล้วก็กินแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดี สวัสดีค่ะ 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 ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ ปุ้ยจะเมาส์แป๊บเดียวเพราะว่า8โมงแล้ว เดี๋ยวปุ้ยจะไปทำงานแล้วนะคะ เมาส์นิดนึงพอดีรอฟังพี่ฝน รอฟังพี่ฝนพูดเสร็จนะคะ ก็นี่แหละนะคะ เราจะมาเมาส์เรื่องกาแฟกัน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เมาส์เรื่องกาแฟ กินกาแฟยังไงให้ได้เงิน ได้เงินแบบว่า เอ้ย เกือบแสนเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ไง นี่ไง เราออกมาเผยแพร่ เราออกมาสำหรับใครที่ไม่ชอบกินกาแฟ เดี๋ยวต่อไปจะมีกำลังมีโกโก้นะคะ กำลังปรับสูตรกันอยู่นะคะ หากรรไกรก่อน กรรไกร กำลังปรับสูตรกันอยู่ เด็กๆ ใครจะกินโปรตีนบ้างลูก ใครจะกินโปรตีนก็เร่เข้ามา เร่เข้ามา ใครจะกินกาแฟก็เร่เข้ามา เร่เข้ามา หากรรไกรก่อนนะคะทุกคน นี่ เร่เข้ามา เร่เข้ามา กรรไกร เอ้ย นี่กาแฟนะคะ กาแฟ S Plus Coffee นะคะ ซึ่ง เหมาะสำหรับใครบ้างเหมาะสำหรับตัวปุ้ยเลยตัวปุ้ยเลยเหมาะทำไมถึงเหมาะกับตัวปุ้ยชอบกินกาแฟมากเจอกาแฟไม่ได้กาแฟสดกาแฟชงกาแฟแก้วกาแฟกระป๋องกาแฟเซเว่นกินหมดทุกอย่างขอให้เป็นกาแฟตื่นเช้ามาต้องกินกาแฟปุ้ยอ่ะตื่นเช้ามาต้องกินกาแฟชงเลยเพราะว่าอะไร โอ้โหตื่นมาจะเพลียๆเนาะเหนื่อยๆเนาะเพราะว่าช่วงนั้นเราไม่มีโปรตีนในร่างกายเลยเราก็ใช้ชีวิตประจำวันมากกินอาหารที่แบบว่าไม่คุมเลยกินเป๊ปซี่อย่างเงี้ยกินแบบว่า หมูย่างเกาหลีอย่างเงี้ยไม่คุมอาหารเลยจริงๆกินน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยนะ กินทุกวันตอนนั้นกินทุกวันตอนนั้นใครนะจะมีคนออกมาพูดใช่ไหมว่า กินน้ำเต้าหู้แล้วจะดีต่อสุขภาพปิยสมากินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นจนเข้ามาอยู่ในแบรนด์นี้จนเข้ามาอยู่ในแบรนด์นี้ แล้วทำไมรู้ไหมไม่กินข้าวกินน้ำเต้าหู้ถุงเดียวเพื่อที่จะอะไรลดความอ้วนลดหุ่นอยากเอวลด แต่น้ำหนักก็ไม่ได้อยากลดอยากให้เอวมันลดเพราะว่าสรีระไม่มีแบบว่าไม่มีเชฟทุกคนเข้าใจไหมเป็นคนผอมที่ไม่มีเชฟไม่มีตรงนี้ไม่มีเอวไม่มีสะโพกไม่มีก้นแล้วก็แบบว่าโหเนื้อตรงนี้ปูดมากเวลาใส่เสื้อในคือเราอยากลดเราก็ไปกินน้ำเต้าหู้เลยถุงหนึ่งตอนเย็นแค่นั้นแล้วเราก็ไม่กินข้าวโอ้โหแล้วทีพอวันรุ่งขึ้น โอ้ยนอนบุ้งวันรุ่งขึ้นนะ หิวหนักกว่าเดิม คือเราไม่รู้ไงว่าการที่เราอดอาหารนะทำให้ระบบเผาผลาญพังเนี่ยเราไม่เจาะลึกเราไม่เข้าลึกแต่ปุ้ยโชคดีหน่อยที่ปุ้ยยังไม่ได้พึ่งยาลดความอ้วน ปุ้ยโชคดีหน่อยที่ปุ้ยไม่ชอบกินยาลดความอ้วน นะคะ
อ๋อ
นี่ปุ้ยกินตัวนี้ปุ้ยกินตัวนี้ทุกคนเรามากินตัวนี้กันนะคะพาส
ชอบใช้อันเนี้ย
โกซี เดี๋ยวหาโกซีก่อนหาโกซีก่อนทุกคน
มันจะเอาอะไรออกไป ไป
โกซีหาย <laughs> เป็นคนที่แบบว่าไม่มีความพร้อมนะหาอะไรไม่เคยเจอนะคะทุกคนนี่นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้นะคะรายได้เราควรมี2ทางนะเราไม่ควรมีทางเดียวนะคะเราไม่ควรรอเงินเดือนเงินเดียวนะคะเราต้องมีรายได้ในทุกๆวันนะคะคือวันนี้ปุ้ยจะไปส่งของนะคะวันนี้ปุ้ยจะไปส่งคอลลาเจน3นะคะพัด3โปรตีน3นะคะเดี๋ยวเจอกันที่เบสนะคะเพราะว่าไม่ได้ไป ขนส่งสีเหลืองนะขนส่งสีเหลืองเขาจะไอ้นี่ ส่งเรียนออนไลน์มาแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าขนส่งสีเหลืองเขาจะไปติดอยู่ที่วังน้อยนะก็จะทำให้การขนส่งล่าช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปส่งเบสให้นะคะทุกคน ส่งเบสให้นะจ๊ะเบสไม่ล่าช้านะเบสวันเดียวถึงนะจ๊ะ ต้องไปส่งก่อน4 โมงเย็นทุกคนวันนี้ตัดยอด3 โมงครึ่งนะคะตัดยอด3 โมงครึ่งนะอยากได้อะไรทักมาอยากได้กาแฟ อยากได้กาแฟอยากได้โปรตีนอยากได้โกซีนะคะอยากได้พัด อยากได้คอลลาเจนอะไรเงี้ยคือ อยากได้น้ำหยดพูดน้ำถึงน้ำหยดนะคะน้ำหยดอยากได้น้ำหยดอยากได้อะไรทักมานะเดี๋ยวปุ้ยมีจัดส่งให้นะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ปุ้ยกินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพปุ้ยมากๆนะคะให้ความแบบว่าโอ้โหนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นคืออะไรให้ความแบบว่าไม่เป็นไมเกรนให้ความที่ว่าเราอยู่กับ คอมพิวเตอร์ทั้งวันเราอยู่กับเนี่ยหน้าจอนะคะโทรศัพท์ทั้งวันเพราะว่าอะไรลูกค้าสั่งของเราก็ต้องตอบอยู่กับเรื่องอยู่กับไลน์อยู่กับแอป TikTok อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้น สายตาก็เป็นหนึ่งที่สำคัญใช่ไหม ถนอมดวงตาให้ดีรักษาดวงตาให้ดีเพื่อที่จะทำมาหากินเยอะๆอ้าวโกซีแม่หายไปไหนเนี่ย โกซีหายทุกคน เหลือแต่ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้สดนมนะทุกคนทีนี้แหละความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นในทุกๆเช้านะคะนี่นะคะ คอลลาเจนช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของโอ้โหเอนไซม์ช่วยในเรื่องของอะไรช่วยในเรื่องของโอ้โห <laughs> เพราะว่าเอนไซม์เนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกาะแน่นให้โปรตีนทำงานได้ดีให้กาแฟทำงานได้ดีนะคะให้คอลลาเจนทำงานได้ดีนำพา ตัวเอนไซม์ที่อยู่ในนี้เป็นคนนำพาเลยเป็นตัวนำพาที่ทำให้เราอะ ให้เขาอะไปทำงานในร่างกายเราเร็วมากขึ้นเป็นตัวนำพาทุกคนเป็นหัวเชื้อหัวจรวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรากินนะคะคอลลาเจนเอนไซม์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารกระเพาะปัสสาวะอักเสบคือปุ้ยชอบอั้นฉี่ใช่ไหมชอบอั้นฉี่ เนี่ยความเบอร์กามอสถืออยู่แล้วเราก็หาโกซีไม่เจอนะคะปุ้ยชอบอั้นฉี่ ทีนี้นะคะจะมาเมาเรื่องอั้นฉี่ปุ้ยชอบอั้นฉี่เพราะว่าห้องน้ำอ่ะขี้เกียจเดินลงแบบเหมือนเราจะออกจากห้องไปพักประมาณ 11 โมงแล้วก็จะอีก11 โมงแล้วก็ค่อยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วทีนี้ทำไมรู้ไหมปัสสาวะอักเสบพอปัสสาวะอักเสบปุ๊บ อัดตัวนี้เลยจ้ะอัดคอลลาเจนเช้ากลางวันเย็นนะคะ2 วัน 2 วันหายไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปหาหมอใครที่เป็นท่อปัสสาวะอักเสบจะทรมานมากๆเพราะว่าปุ้ยเป็นบ่อยด้วยความที่ขี้เกียจเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่าหาทำนะอย่าห้ามนะห้ามนะคะทุกคนห้าม อั้นฉี่เด็ดขาดปุ้ยเลยอัดเช้ากลางวันเย็นนะคะเป็นตั้งแต่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันเสาร์ อัดเมื่อวันอาทิตย์อัดเสาร์อาทิตย์นะคะอัดเสาร์อาทิตย์เลยนะคะท่อปัสสาวะอักเสบนะอัดเสาร์อาทิตย์อัด2 วันปุ้ยเริ่มเป็นตั้งแต่วันศุกร์ก็คือกินแค่เช้าเย็นนะคะก็คือ2ช้อนเช้าช้อนเย็นก่อนนอน1ช้อนทีนี้ ทีนี้อยู่บ้านนะ อยู่วันเสาร์ ศุกร์เสาร์ไม่ใช่อัดวันเดียวทุกคน เพราะว่าวันเสาร์ไปอยู่เวร อยู่เวรเช้าบ่ายเย็น ตอนเช้าวันเสาร์สามช้อน วันอาทิตย์3ช้อนเป็น6ช้อน เพราะฉะนั้นเราหายแล้วตอนนี้ไม่แบบว่าไม่มีความรู้สึกเจ็บแล้วนะ เวลาเราฉี่อ่ะ เมื่อเช้าตื่นมาไม่ได้กิน แต่ว่าปุ้ยชอบกินกระจายนะ ทำไมปุ้ยกินโกซีครึ่งเม็ด เพราะว่าปุ้ยกินตอนท้องว่าง มันเป็นไอเนี้ย โกซี1,000 มิลลิกรัม ซึ่ง เป็นอะไรที่เข้มข้นมาก ถ้ากินตอนท้องว่างจะกัดกระเพาะ ปุ้ยก็เลยกินแค่ครึ่งแคปตอนเช้าครึ่งเม็ดหักครึ่งเอาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ท้องว่างนะ จะมีคอลลาเจนเอนไซม์ก็คือจะแบบว่า มันจะไม่ใสอะมันจะเป็นแบบว่า ลูกเดือยเนาะลูกเดือยงาแล้วก็ถั่วแดงแล้วก็ข้าวเนาะข้าวนะคะ เอามาบดเป็นเอนไซม์เป็นธัญพืชที่นำพาสิ่งตัวเนี้ยให้เนี่ย โปรตีนอะเวลากินเข้าไปเนี่ยเขาทำงานแล้วนะ พอเขาถึงท้องปุ๊บนะ เจลอะ ข้าวเหนียวเจลอะไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายนะ คือแบบสลายแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายอยู่แล้วนะคะ เจลจากข้าวเหนียวไม่ทำให้อ้วนนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ปุ้ยกินแล้วจะทำให้อ้วน เพราะว่าเจ้าของแบรนด์อะท่านประธานอะเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หาอะไร
อ๋อที่ผูกหัวอยู่
กิฟต์เหรอหรือโบ
สีทองทองอะไม่ใช่ที่ว่าผ้าผูกอะ
ป้าพูดอะไร
ผ้าผูกหัว
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้
ไปเสร็จแล้วไป
อ่ะเดี๋ยวปุ้ยจบไลฟ์เพียงการเท่านี้ก่อนนะคะ ไปทำงานก่อน8 โมงแล้วนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ8 โมงนะ เดี๋ยวก็จะด่าเขา ยังพูดไม่จบเลยจบดื้อๆ